สวัสดีพี่น้องมื้อนี้อ่อมปูนาครับ นี่ครับปูนาเพิ่งแกะกระดองออกครับ รอตำครับ ไปขุดปูมาครับมื้อเช้า แต่หลายเติบครับ มื้อนี้ให้แม่บ้านเป็นคนเฮ็ดจารย์หอมบ่เฮ็ดจารย์หอมเป็นคนถ่ายคลิปครับ แกะเรียบร้อยแล้วมาตำครับ ตำให้มันละเอียด ตำไปเรื่อยๆครับ ตำไปเรื่อยๆให้มันละเอียดครับ ตำไปเรื่อยๆครับ มาเที่ยวต่างจังหวัดช่วงปีใหม่ครับเลยไปขุดอีปูนามา ละเอียดตัวครับนี่ครับหน้าตา ตำเรามากล้องครับพี่น้องมากล้องเอาน้ำมันปู ขออนุญาตใส่มือครับเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินแบบง่ายๆครับ เอากากออกมาตำอีกรอบครับ มันยังพอละเอียดดีปานใด ตำแล้วมากรองอีกรอบครับ กรองเอาแต่น้ำมันปู นี่ครับ
ให้ไปซื้อให้เลยให้ไปซื้อให้
มากรองใส่ตะแกรงครับ กรองใส่ตะแกรงเอากรองเอาแต่น้ำ ครับคนไปเรื่อยๆครับ มันไหลสาหน่อยนึงครับตะแกรงหูมันหน่อย ตะแกรงหูหน่อยก็ไหลสายหน่อยนึงก็บ่เป็นหยัง
ไป
อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆครับ
ซื้อบุหรี่ให้ตาผันหน่อย
นี่ครับกรองไปเรื่อยๆ
ซื้อบุหรี่ให้ตาผันเดี๋ยวเอาตังค์มาทำเดี๋ยว นะถ่ายคลิป กองนี้หมดก่อน
มีเสียงหน่อยนึงด้วยครับพี่น้องเสียงนิดหน่อย
แต่พอทำ
ครับหน้าตา
เลย
อ่อมปูนาบ้านเฮา ครับหลังจากกรองเรียบร้อย ก็จะเหลือกากหน่อยนึงกากนี้เอาทิ้งเลยครับ
กายไม่ถึงหรอกเป็นอะไรถึงหรอก
นี่ครับหลังจากกรองเรียบร้อยแล้ว ก็หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นี่เป็นมันปูครับ มันยังบ่ทันเหลืองดีปานใดครับพี่น้องต้องไปตั้งหม้อรอบหนึ่งนี่ครับเอามาตั้งเตาไฟ พอมันร้อนแล้วมันจะออกเหลืองๆเหลืองมันปูครับนี่ครับหน้าตา เคี่ยวไปเรื่อยๆครับเคี่ยวให้มันปูมันสุก เติมใบมะกรูดลงไปครับ เติมตะไคร้เติมข่าลงไป แนวไหนมันสิแซ่บก็ใส่ครับเฮ็ดกินเจ้าของเฮ็ดกินแบบง่ายๆ
มาทันได้งามดอก
คนให้เข้ากันจักหน่อยครับ
โอ้ ขบอะไรขบจ้ะ
ตำพริกใส่ครับบัดนี้ ใส่พริกแห้งครับมันค่อยหอม ให้แม่บ้านเป็นคนเฮ็ดครับจารย์หอมบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ นี่ครับเริ่มฮ้อนแล้วครับพี่น้อง พอเริ่มฮ้อนมันปูมันจะออกเหลืองๆหน่อยหนึ่งครับ บ่ทันได้สุกก็หอมแล้วครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดใส่เตาถ่านครับ ใส่เตาถ่านใส่ฟืนดังเอา นี่ครับหน้าตา เริ่มจะสุกแล้วครับ หม้อเดือดพอดีครับหม้อเดือด กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ เติมพริกลงไปครับ ใส่พริกหลายจักหน่อยครับใส่พริกแห้ง มันออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่ง ปูนานี่มันสิมันครับปูนาหลังเกี่ยวข้าวออกเก็บเกี่ยวแล้ว ปูมันจะมัน คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้าพริกเข้าเกลือ มักรสชาติใดก็เติมลงไปครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วมันจะเพิ่มความหอมครับพี่น้อง อ่อมปูนาต้องใส่ข้าวคั่ว อีกจักหน่อยครับ บ่ทันได้สุกดีก็หอมแล้วครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ นี่ครับหน้าตา
บ่คนข้าวคั่วมันสิแตก ผงนัว ก็หวานนั่นล่ะ
ใส่ผงนัวใส่น้ำปลาลงไปก็แซ่บแล้วครับ สุกได้ที่ก็เติมหอมผักชีลงไปครับ ผักชีลาว แบบบ้านเฮา นี่ครับ ตามด้วยผักขะแยงครับ อ่อมปูนาใส่ผักขะแยง เป็นสูตรของมัน มันจั่งหอม นี่ครับ เติมด้วยผักขะแยงครับ ใส่ผักขะแยงลงไป ก็เป็นอันแล้วพอดี ผ่านไปผ่านมากลับมากินข้าวนำกันเด้อ
ใส่พริกก็บ่
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและกำลังใจ
คือบ่เอิ้น
โชคดีปีใหม่ทุกๆ ท่านเด้อครับ
ถ่าย
แล้วทุกอย่างละจารย์หอมก็สิขออนุญาตจบคลิปเด้อมื้อนี้ สวัสดีครับ
เอาพี่เอาพี่